ความลับของคำตอบ
และการประลองศึกเจ้าเวหาก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่นี่นะคะ โดยมีท้องฟ้าสนามหลวงเป็นสนามประลองค่ะ
ตอนนี้ก็บรรดา คนแข่งว่าวนะคะ นักแข่งก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาอย่างที่สนามหลวงนะคะ คาดว่าศึกแดดล่มลมตกวันนี้นะคะ การแข่งขันอันดุเดือดการต่อสู้ก็กำลังกำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่ท้องฟ้าสนามหลวงนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
สมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดประเพณีกีฬาไทยขึ้นมามีหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันว่าวจุฬาปักเป้า
เอาว่าวอะไรมาแข่งคะ
ว่าวจุฬา ก็เป็นประจำทุกปี
เอามาเอามากี่ตัวคะ
วันนี้สี่สิบตัวครับ
สี่สิบตัวเหรอคะ
สี่สิบตัว
ยี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัว
อ่ายี่สิบสี่
ทีมพี่มีกี่คนคะ
หกสิบคนนะ
หกสิบคนเหรอคะโอ้โห
หกสิบคน
มั่นใจมันมั่นใจฮะแต่กีฬาก็แพ้ชนะของธรรมดา
สวัสดีค่ะ อ๋อ เป็นไงบ้างคะลุงวันนี้ นำเบ้ามาเยอะไหมคะ
เอามา ยี่สิบแปดตัว
ยี่สิบแปดตัวสำหรับวันนี้วันเดียว โอ้ยนี่เหรอคะ นี่ ว่าวที่เพียรทำกันมาทั้งปีเลยใช่ไหมลุงแล้ววันนี้ลุงวิ่งเองหรือเปล่าคะ
วิ่งเอง
วิ่งเองแล้วแล้วทีมมากันกี่คนวันนี้
ยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบคน
อืมวันนี้ฟิตร่างกายเต็มที่แล้ว
ไหวนะลุงหนูเอาใจช่วยวันนี้
ไหวครับ
คิดว่าจะมั่นใจแค่ไหน
มั่นใจแค่ไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชนะแน่ๆ
อ๋อพี่กบสวัสดีค่ะโอ้โหนี่วันนี้เอาปักเป้ามากี่ตัวคะ
เอามาสิบสองตัวครับ
สิบสองตัวเอง
พี่เอาเสือมาทำไมอ่ะ
อ๋อ ต้องปูปูตรงนี้ครับ แล้วก็เอาว่าวไปกอง
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแดนของว่าวปักเป้านะคะ ซึ่งเท่าที่เห็นนี่ก็คือพี่ๆเนี่ยเขาก็จะมากันเป็นทีมทีมละประมาณ ห้าหก คนนะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆน่ารักมาปูเสื่อกันเหมือนปิกนิกพักผ่อนนะคะ ในขณะที่มองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของแดนว่าวจุฬานะคะ ที่มาเป็นคันรถใหญ่ๆเลยค่ะ แต่ยังไงเนี่ยว่าวปักเป้าก็สู้ตายค่ะ
ในการแข่งว่าวเนี่ยสมมุติว่าวันนี้ทุกคนก็เริ่มมาแข่งเป็นวันแรกแล้ว
ค่ะ
ในสนามจะต้องเตรียมอะไรก่อนคะ
คือนายสนามจะต้องเตรียมเกี่ยวกับเชือกค่ะขึงเชือก
ค่ะ
ปักหลักขึงเชือกกั้นแดนระหว่างแดนจุฬากับปักเป้า
อ๋อนี่คืออันดับแรกเลย
ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ
ก่อนที่จะแข่งขันนะคะก็ต้องมีการขึงเชือกเพื่อแบ่งแดนกันก่อนค่ะโดยฝ่ายปักเป้านะคะจะอยู่ฝั่งใต้ลมค่ะและจุฬาจะอยู่ฝั่งเหนือลมนะคะเพราะว่ากติกาการแข่งขันนั้นปักเป้าจะต้องลอยบนฟ้าหลอกล่ออยู่ในเขตของตัวเองนะคะส่วนจุฬานั้นก็ต้องปล่อยว่าวไปตามลมเพื่อเข้าไปคว้าปักเป้ามาให้ได้ค่ะว่าวนั้นมีกฎกติกามากถึงกว่าเจ็ดสิบข้อเลยนะคะและคณะกรรมการที่ตัดสินนั้นก็มีทั้งนายสนามรองนายสนามกรรมการต่างๆรวมไปถึงโฆษกประจำสนามรวมแล้วนับได้ยี่สิบคนเลยค่ะแต่ละรอบนะคะทีมจุฬาจะเข้าแข่งได้เพียงห้าทีมเท่านั้นส่วนปักเป้าแข่งได้เป็นสิบทีมเลยล่ะค่ะ
แล้วก็อีกไม่กี่นาทีนะคะการแข่งขันศึกเจ้าเวหาอันน่าตื่นเต้นก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
เอาเริ่มทำการแข่งขันได้แล้วไปแล้วครับตอนนี้เริ่มทำการต่อสู้กัน
อ๋อ
พี่กบคะในการแข่งว่าวเนี่ยทีมปักเป้านี่ต้องประกอบด้วย กี่คนกี่คนคะ
ขั้นต่ำก็คือคนชักหนึ่งคน คนถือกระบุงหนึ่งคน แล้วก็คนวิ่งรอกหนึ่งคน นะครับอย่างขั้นต่ำนะครับแล้ว
อ๋อขั้นต่ำคือมีสามคน
ครับขั้นต่ำคือสามคน
เป็นสามขุนพลหลัก
ทีมปักเป้านั้นจะประกอบไปด้วยผู้เล่น สามถึงห้า คนนะคะ มีแม่ทัพก็คือคนบังคับว่าวเพื่อคอยคว้าว่าวจุฬา คนวิ่งรอกที่คอยใช้รอกบังคับป่าน แล้ววิ่งให้ไปในทิศทางที่ต้องการ และคนถือกระบุงป่านค่ะ ปักเป้าจะต้องพยายามใช้อาวุธของตัวเองก็คือเหนียงเข้าครอบว่าวจุฬาให้ได้เพราะถ้าครอบได้นะคะ จุฬาก็จะเสียการทรงตัวแล้วก็ตกลงมาค่ะ
หน้าหน้าที่ของของของคุณลุงคืออะไรคะในการเริ่มต้นน่ะ
ชักว่าวคนคนชักคนคว้าคนคว้า
คว้าว่าว
ฮ่าฮ่า
คว้าปักเป้าเหรอคะ
คว้าเป้าคว้า
แล้วพอคว้าได้แล้วก็
คว้าก็ได้แล้วก็ส่งส่งมาคนลอก
อ๋อคนรอกก็จะจัดการ
ฮ่าฮ่า
จัดการดึงเหรอคะ
ครับ
ส่วนฝ่ายจุฬานะคะจะมีผู้เล่นถึง ยี่สิบ คนเลยค่ะ โดยเริ่มจากผู้ขึ้นว่าวปล่อยว่าวขึ้นฟ้า โดยมีแม่ทัพใหญ่เป็นคนบังคับว่าวให้คว้าปักเป้าค่ะ เมื่อคว้าได้สำเร็จแล้วก็จะส่งให้รอกมือค่ะ รอกมือก็จะมีลูกทีมคอยดึงให้วิ่งค่ะ เขาเรียกว่ารอกหลัง
ลอกลอกมือครับลอก
รอกมือ
ครับ
ทำยังไงบ้างคะ
ก็ดูถ้าเกิดว่ามันได้เสียกันเมื่อไหร่อ่ะมันต้องมันต้องจะบังคับตกไม่ตกมันจะอยู่ที่ผม
อ๋อเป็นคน
ตอนนี้ ต้องต้องต้องบังคับต้องดูว่าวดูทิศทางว่าวด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ต้องดูว่าถ้าเกิดจะตกไม่ตกมันขึ้นอยู่ที่ผมคนเดียวตอนเนี้ยตอนนี้ผมว่ามันได้เสียกันแล้วนะ
ก็ อยู่ที่พี่ละถ้าตกก็ความผิดพี่
อยู่ผมคนเดียว ใช่ใช่ก็
อ๋อรู้สึกว่าพี่นี่จะต้องแบบแข็งแรงเป็นพิเศษเลยนะ
ต้อง หนึ่ง
นิดนึงอ๋อ
เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ยังมีเหล่านักรบที่วิ่งรอกหน้าอีกเป็นสิบเลยค่ะ ที่ต้องคอยวิ่งรอกเพื่อดึงสายป่านให้เข้ามาในเขตของตนค่ะ ฝ่ายจุฬานั้นต้องพยายามใช้อาวุธของตัวเองคือจำปาเกี่ยวปักเป้าให้ติดให้ได้นะคะ และที่สำคัญจะต้องดึงปักเป้าให้เข้ามาตกในแดนตัวเองเท่านั้นถึงจะเป็นผู้ชนะค่ะ จะเห็นนะคะว่ากว่าฝ่ายจุฬาจะคว้าปักเป้าได้นะก็เล่นกันเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
เล่นคุณลุงเล่นว่าวมานานแค่ไหนแล้วคะ
เลิกสงครามครั้งที่สอง
คือคือตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
หกสิบปี
หกสิบกว่าปีว่าวนี่มันมันสนุกตรงไหนคะเสน่ห์ของการเล่นว่าวมันอยู่ที่ตรงไหนคะ
มันเป็นเทคนิคเทคนิคอย่างหนึ่ง เราเล่นว่าวนี่เล่นว่าวปักเป้านี่เหมือนกับเราตกปลาใหญ่ด้วยเชือกเส้นเล็ก เราใช้ความอ่อนความนุ่มเหมือนกับต้นอ้อพายุมายังไงมากันมันไม่มีหัก อ่อนตามลมไปพอหมดพายุมันก็ตั้งขึ้นมาอย่างเก่า
ว่าวปักเป้านั้นถึงแม้ว่าจะเป็นว่าวตัวเล็กๆแล้วก็ใช้ผู้เล่นน้อยนะคะแต่ก็ได้เปรียบในเรื่องระยะทางซึ่งผู้เล่นนั้นจะต้องอาศัยชั้นเชิงไหวพริบและก็ความอ่อนโยนเข้าพิฆาตว่าวจุฬาค่ะ
ฝ่ายจุฬานั้นนะคะ ถึงแม้จะเสียเปรียบเรื่องระยะทางนะคะ เพราะว่าต้องปล่อยว่าวไกล แล้วก็ต้องดึงว่าวให้กลับมาตกในเขตของตนนะคะ แต่ก็ได้เปรียบเรื่องความแข็งแรงใหญ่โต และพละกำลังของทีมที่พร้อมเพรียงแล้วก็รวดเร็วค่ะ
และบรรยากาศสนามหลวงตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะมืดแล้วค่ะ การแข่งขันว่าวก็ดำเนินมาจนใกล้จะถึงเวลาที่จะจบการแข่งขันสำหรับวันนี้แล้วนะคะ
ค่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายเรียกได้ว่าแดดเปรี้ยงเลยนะคะจนตอนนี้แดดตะวันนี่ก็จะลับฟ้าแล้วก็ยังแข่งกันอยู่เรียกได้ว่าไม่มีใครบ่นว่าเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะแต่ว่าทุกคนนี่ก็ยังสนุกสนานกันอยู่เลยค่ะ
และนี่คือการรอคอยตลอดหนึ่งปีของนักแข่งว่าวนะคะ เพียงเพื่อจะถึงวันนี้ค่ะ วันที่เขาได้เจอเพื่อนฝูงกัน วันที่เขาได้แข่งขัน และวันที่ว่าวได้ขึ้นสู่ท้องฟ้าและต่อสู้กันบนอากาศค่ะ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อยกี่รอบแล้ววันนี้พี่
เอ่อวันนี้ห้ารอบ
ห้ารอบดูลุงเหงื่อตกเลย โอ้ไหวไหมวันนี้
วันนี้ ลมแรงเหนื่อยหน่อย
อ๋อลมแรงนี่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ว่าจะอยู่
อีกกี่เที่ยวคะลุงวันนี้
เอ่อได้สามหรือสี่เที่ยวนะ ไม่รู้
โอเคไหมคะ
โอเค
ชนะ
ไม่ทันเลยครับ
ยังนำอยู่
ไม่ทันเลย
สู้ต่อไปนะลุง
วันนี้ได้ไปกี่ตัวคะพี่กบ
สี่ครับสี่
นี่แข่งมาตั้งแต่แดดเปรี้ยงจนถึงตอนนี้แดดแสงแดดที่หายไปแล้วนี่เป็นไงคะพี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากพอสมควร
แต่วันนี้ถือว่าพอใจไหมคะ
พอใจครับ
ก็ มันก็หนุกดีมันดี ลุ้นด้วยพี่ ลุ้นมาก
สนุกดีครับ
วันนี้ได้ไปกี่ตัวแล้วคะ
สามตัวครับ
สามตัวพอใจหรือยังคะ
แล้วแต่จังหวะ
นี่นี่นี่วันนี้มากี่คนคะที่ทีมนี้ทีมนี้
ทั้งกลุ่มทั้งทั้งกลุ่มเนี้ย
โอ้หมดเลยอันนี้นี่เป็นญาติญาติกันหมดเลยหรือเปล่าคะ
เป็นพรรคพวกกันญาติญาติกันพรรคพวกกัน
ดีไหมครับ
ดีครับวันนี้ดีหน่อย
เราได้ตามเป้าหมายไหมวันนี้ได้เป้า
ก็เที่ยวแรกก็ได้เที่ยวสองเที่ยวสาม จะเสียมากหน่อย
พรุ่งนี้เอาใหม่นะ
ครับ
คงจะเห็นแล้วนะครับว่ากว่าที่จะได้ว่าวแข่งขันดีๆสักตัวหนึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุ่มเทความมุมานะมากสักขนาดไหนในการสร้างว่าวขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับการแข่งขันกีฬาประเภทนี้นะครับต้องใช้ทั้งไหวพริบปฏิภาณชั้นเชิงและความชำนาญนะครับและที่สำคัญคือจะต้องเข้าใจถึงสภาพลมฟ้าอากาศเป็นอย่างดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกีฬาการแข่งขันว่าวนั้นคงไม่ได้นำมาซึ่งความสนุกสนานอย่างเดียวแต่ทำให้เราได้รู้ถึงภูมิปัญญาของ คนโบราณโบราณในการคิดค้นกีฬาประเภทนี้ขึ้นมานะครับที่สอนให้มนุษย์นั้นรู้จักผสมผสานตัวเองเข้ากับธรรมชาติครับ